สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนออกเดินทางไปยัง ใต้สุดของสยามประเทศนะครับ
เธอคอยขึ้นบ่าย 2:50ไม่ใช่หรอ ฮะ
อืม
คอยขึ้นบ่าย 2:50ไหมครับ
อืม
เพิ่งบ่าย 2:40เอง
เพราะยืนไป10 นาที
ฮะ
ยืนไป10 นาที
ไปนั่งก่อนก็ได้
เดี๋ยวจริงๆคันนี้เอา
เออรถไฟก็ต้องรอไปกี่รถนะ
การเดินทางครั้งนี้เราเลือกเป็นรถไฟนอนครับ จากกรุงเทพอภิวัฒน์มุ่งหน้าสู่ยะลา
เบอร์2นะคะ ตู้อาหารบนขบวนรถนี้ไม่มีนะคะ บนขบวนรถไฟของเรานะคะ ไม่อนุญาตให้สูบบุหรี่นะคะ ผู้โดยสารท่านใดนะคะ ฝ่าฝืนนะคะ มีโทษปรับ
ครั้งนี้เราไม่ได้เดินทางเพียงคนเดียวนะครับ มีผู้ร่วมทางอีกหนึ่งท่าน ซึ่งชื่อตอนในครั้งนี้ก็คือ ความสัมพันธ์ครับ
ได้สแกนได้นะครับ
จำนาชนะเธอ
รอแกงไหมครับ
ในความสัมพันธ์มันก็ มีหลากหลายแบบเหมือนกันนะครับ ในความสัมพันธ์แรกของผมที่ย้อนกลับไปก็เป็น พ่อแม่ ตั้งแต่เด็กที่เราเกิดมา บุคคลแรกๆที่เราจะได้พบก็คือคุณแม่กับคุณพ่อถูกไหมครับ แล้วก็ยังมีอีกท่านหนึ่งนะครับสำหรับผมคือ ย่าทวด แปลกเหมือนกันครับที่ผมนึกถึงเรื่องนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าแม่เล่าให้ผมฟังตอนเด็กๆว่าย่าเนี่ยค่อนข้างห่วงผมมากๆอยากให้ผมอยู่ด้วยตลอด พอโตขึ้นอีกหน่อยเราก็ได้รู้จักคำว่า คุณครูนักเรียนหรือว่า เพื่อนร่วมห้อง และที่นี่คือร้านกาแฟครูครับอยู่ในจังหวัดยะลาครับ กาแฟหอมๆและขนมหวาน ทานเล่นไว้กินพร้อมกับกาแฟ ที่นี่มีไข่ลวกด้วย แล้วก็ เมนูไม่เยอะครับ แต่ว่าผู้คนก็ มาที่ร้านนี้เยอะอยู่เหมือนกัน มีทั้งเด็กนักเรียน หรือว่าผู้ใหญ่ ผมเห็นบางคนก็ขับรถมาจอดหน้าร้าน แล้วก็นั่งพักนั่งดื่มกาแฟกัน บางทีความสุขอาจจะไม่ได้อยู่ที่ปลายทางเสมอไปก็ได้นะครับ แต่อาจอยู่ในช่วงเวลาสั้นๆระหว่างที่เราได้หยุดพักหรือได้หยุดคุยกัน คุณเคยได้ยินเรื่องการเชื่อมโยง ของเรากับธรรมชาติไหมครับ นั่นก็เป็นความสัมพันธ์แบบหนึ่งนะครับ ความสัมพันธ์ที่ มันเกิดจากความรู้สึกข้างในที่เรา ไม่ต้องเอ่ยปากใดๆ ไม่ต้องเรียกร้องอะไร เพียงการได้มองไป ในพื้นที่เขียวๆหรือว่าพื้นที่กว้างๆการได้สูดอากาศออกซิเจนเข้าไป เอาวันนี้ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดี ที่โลกได้มอบให้กับเราเหมือนกันนะ ที่นี่คือจุดแวะพักระหว่างทางไปที่เบตงนะครับ สะพานนี้ชื่อว่าสะพานโตกูแชนะครับเราอยากแนะนำจุดแวะพักจุดตรงนี้ครับก่อนที่จะถึงสะพาน ตรงนี้เป็นตรงที่คนค่อนข้างน้อยครับ มองเห็นสะพานอย่างชัดแจ๋วแล้วก็ เห็นแม่น้ำเห็นภูเขาสลับซับซ้อน เป็นพื้นที่ที่คนน้อยด้วยครับ ตอนนี้เราถึงเบตงแล้วนะครับแล้วก็เราไปเช่ารถมา เราไม่รู้ว่าเพราะเราพกความโชคดีมาหรือเปล่าครับเราถึงได้รู้จักกับ ร้านเช่ารถที่ใจดีมากๆเราเช่ารถทั้งหมด3วันแต่เขาคิดเพียง2วัน เนื่องจากวันนี้เรามาถึงช่วงเวลาประมาณบ่ายสาม เจ้าของก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรให้เราฟรี1วันแล้วก็นับจากวันพรุ่งนี้เป็นวันแรก ส่วนวันที่คืนก็โทรติดต่อเขาแล้วเขาก็จะมารับเลยอะไรเงี้ย ในเมืองเบตงจะมี กราฟฟิตี้สวยๆค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ กราฟฟิตี้ก็คือภาพศิลปะบนผนัง โดย ผู้คนต่างๆก็มาสร้างเอาไว้ หลายๆอย่างก็มีเรื่องราว หลายๆอย่างก็ มีเพียงแค่ความสวยงาม ซึ่งความสวยงามนี้ก็เพียงพอการที่มันจะอยู่บน ผนังรอบๆเมืองแล้ว เบตงเป็นสถานที่ที่ ไม่ได้ใหญ่มากนะครับเราสามารถเช่ามอไซค์หรือว่าเดินเล่นรอบๆเมืองได้เลยนะครับ ซึ่ง เราเช่ารถมาแล้วก็จอดทิ้งไว้ แล้วก็เดินไปเดินมา ซึ่งแลนด์มาร์คหลักๆที่เราเห็นทุกคนมาถ่ายรูปกันก็จะมี ตู้ไปรษณีย์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย หอนาฬิกา ซึ่งเราจะพบชาวต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นคนจีน คนมาเล แล้วใกล้ๆกันตรงนี้ก็มีอุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์นะครับ ทุกคนก็จะมาขับรถผ่าน แล้วก็ถ่ายรูปกันอะไรเงี้ยครับ ย้อนกลับมาเรื่องของความสัมพันธ์กันก่อนดีกว่านะครับ พอโตขึ้นมาหน่อยแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่ มหาวิทยาลัย เราไปเช่าห้องพัก ตอนนั้นก็คิดว่าจะต้องอยู่คนเดียวแล้วแหละ แต่ก็ได้เพื่อนใหม่ๆ ที่แวะมาหาที่ห้อง หรือว่าก็แวะไปหาเพื่อนบ้าง จนผ่านไปได้ปี2ปี เราก็ย้ายตัวเองขึ้นมาอยู่ที่กรุงเทพ มาทำตามความฝันที่ตัวเองอยากจะทำ มันก็ถูกหล่อหลอมมาจากการที่เราเป็นคนชอบดูหนัง เราคิดว่านี่อาจจะเป็นครั้งแรกที่เราได้อยู่คนเดียวจริงๆ และมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ ในเช้าวันหนึ่งที่เราตื่นขึ้นมา มันเป็นเช้า วันปกติวันหนึ่ง ท้องฟ้าแจ่มใส พระอาทิตย์ยังขึ้นในทิศตะวันออกอยู่เสมอ เราลืมตาขึ้นมา วันนั้นเรารู้สึกว่าหนังตาเราหนักกว่าปกติ เราถอนหายใจอยู่หลายครั้ง พินิจพิจารณาว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วเราก็รู้สึกเหนื่อย เหนื่อยกับงานที่เราทำอยู่ เหนื่อยกับเรื่องเรียนที่เราตามเพื่อนไม่ทัน เนื่องจากมหาลัยที่เราย้ายมา หลักสูตรค่อนข้างห่างกันอยู่พอสมควร แล้ววันนั้น น้ำตาของผมมันก็ไหลออกมา จนผมเองก็ไม่รู้ว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นกับตัวผม ผมกำลังทำอะไรอยู่ และนี่ใช่ความสุขจริงๆที่ผมต้องการหรือไม่ หลังจากนั้นไม่นาน ผมก็เริ่มมีเพื่อน เริ่มมีสังคมใหม่ๆ เริ่มมีความสัมพันธ์กับงานที่ทำ กับธรรมชาติ กับสิ่งแวดล้อม และที่สำคัญคือ ความสัมพันธ์ระหว่าง หัวใจตัวเอง ผมได้รู้จักตัวเองมากขึ้น รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองกำลังเจออยู่นั้นคืออะไร และจะจัดการกับมันได้อย่างไร กลับมาที่ช่วงค่ำของเบตง เดินทางหาของกิน ซึ่ง มันเป็นเรื่องลำบากมากเหมือนกันนะครับ ที่มีของกินน่ากินเยอะๆ แล้วเราไม่สามารถตัดสินใจได้ว่า เราจะแวะกินร้านไหนดี จนสุดท้ายท้ายสุดเราก็เดินกินไปเรื่อยๆ จบวันครับ ลาไปด้วยการ ขับเข้าอุโมงค์ทะลุมิติ ค่ำวันนี้สู่เช้าวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีเช้าวันใหม่ครับ วันนี้ เราก็มีเมนูในใจนะครับ ซึ่งเมนูที่เราอยากทานก็คือติ่มซำครับ ก็เป็นร้านที่อินฟลูหรือว่า ยูทูบเบอร์หลายๆท่านมาก็จะมาแวะที่ร้านนี้กัน เราก็หาข้อมูลจากพี่ๆเหล่านี้แหละครับ ของกินร้านเด็ด ร้านไหนอร่อย หรือสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย แล้วก็สามารถเปิดดูได้เพื่อทำการบ้านคร่าวๆก่อนที่เรา จะเดินทางไปถึงนะครับ สักครู่เมื่อกี้เราก็แชร์โต๊ะกับพี่ๆที่มาทานก่อนหน้านี้ครับ มีเมนูอร่อยหลายเมนูนะครับ ก็ลองทานกันดูครับ หลังจากทานของคาวเสร็จแล้วนะครับ เราก็หาร้านกาแฟต่อเพื่อ เริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยกาแฟดีๆสักแก้วนะครับ แล้วก็หมดไป1ชั่วโมงครับกับการหาร้านกาแฟดีๆ ไม่ใช่ว่าที่นี่ไม่มีร้านกาแฟดีๆนะครับ แต่ว่าทุกร้านคือร้านกาแฟดีๆ เราเลยเลือกไม่ได้สักทีครับ สุดท้ายก็มาจบที่ร้านกาแฟชื่อร้านว่า Miss Cafe นะครับ ร้านนี้อยู่ฝั่งตรงข้ามกับวัดคาทอลิกเลยครับ ความสัมพันธ์ที่ดีที่นำไปสู่เส้นทางที่ดี ทุกคนอาจจะเคยได้ยินนะครับว่าการที่เรามีแฟนที่ดี มีเพื่อนที่ดี มีกัลยาณมิตรที่ดี ย่อมนำพาเราไปในลู่ทางที่ดี หรือเส้นทางที่ถูกที่ควรนะครับ เราเองก็เช่นกันครับ มีคนรู้ใจที่ดี ก็พาเราเดินเข้าป่านะครับ <laughs> ฟังดูตลกเหมือนกันนะครับ แต่จริงๆแล้วเราเป็นคนชอบเดินป่า ชอบเดินเขามากๆเลยนะครับ และที่เบตงเองก็มีน้ำตกที่ที่หนึ่งครับ ที่สวยมากๆ พวกเราเองก็ไม่วายที่จะต้องไปให้ได้นะครับ น้ำตกที่นี่ ตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองเบตงประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เส้นทางที่ขับไปก็กลับไปทางเมืองยะลานะครับ ขับง่ายครับ ถนนเบตงเป็นถนนที่สวยนะครับ ก็แต่ว่าโค้งเยอะหน่อยก็ระมัดระวังนะครับ พอมาถึง ทางก็สามารถจอดรถไว้ที่หน้าทางเข้าน้ำตกได้เลย แล้วก็เดินเข้ามาอีกหน่อยนะครับ ระหว่างทางก็จะสวยงามประมาณนี้ครับ แล้วก็แวะถ่ายรูป ตรงนี้เป็นจุดที่เราว่าเท่มากๆเลย ถ้าไม่ลงไปถ่ายรูปนี้ เสียดายแย่ ระวังพื้นลื่น <laughs> ถ้ามาในช่วงหน้าฝนผมว่าตรงนี้คงจะลื่นมากแน่เลย ช่วงที่ผมมาเป็นหน้าร้อน ตรงนี้ก็ยังมีตะไคร่เกาะอยู่กับพื้นทางเดิน เพราะว่าศาลานี้เท่มากๆนะ มันอาจจะดูเก่าไปหน่อย แล้วถ้าคุณมาเห็นศาลานี้ แสดงว่า คุณมาถึงน้ำตกแล้วครับ และนี่คือน้ำตกเฉลิมพระเกียรติร9น้ำตกที่สวยมากๆ ใครที่มาเบตงแล้ว ไม่มาที่นี่ถือว่าพลาดอยู่เหมือนกันนะครับ การเข้ามาก็ไม่ได้ยากเลย ไม่ได้ลำบากเลย ทางเดินก็ไม่ไกลมาก และไฮไลท์ของมันคือ คุณสามารถนำพาตัวเองครับ ตัวเราตัวเล็กๆ สามารถเข้าไปอยู่ใต้น้ำตกตรงนั้นได้ และเราก็ทำอย่างนั้นครับ มันอาจจะดูอันตรายหน่อย เราก็เลือกมุมที่ ปลอดภัยนิดนึง ซึ่งเราก็ได้มุมนี้ เป็นมุมเท่มากๆ ก่อนกลับเข้าเมืองก็แวะที่สะพานแต่ปูซูก่อนนะครับ สะพานนี้ก็เป็นทางผ่านเข้าเมือง ห่างจากน้ำตกก็คือทางเข้าปากน้ำตกเพียงไม่กี่กิโลก็ถึงแล้วนะครับ ใครที่ สายเช็คอินก็แวะมาถ่ายรูปเช็คอินที่นี่ได้ครับ เท่อยู่พอสมควรครับ แวะหาอะไรกิน ก่อนกลับที่พักครับ เช้านี้เราจะข้ามแดนกัน ไปที่ประเทศมาเลเซียนะครับ แต่เราไม่ได้ไปเที่ยวขนาดนั้นนะครับ เราแค่ จะไปซื้อของที่ Duty Free ครับ Duty Free ก็คือสถานที่ปลอดภาษีนะครับ พวกของที่ นำเข้าเนี่ยจะไม่มีราคาบวกเพิ่มที่ไทยอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ ใครที่มาแล้ว จุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งก็คือป้ายใต้สุดสยามครับ <laughs> ต่อด้วยขับมาอีกหน่อยครับ ที่นี่เป็นที่ที่ ค่อนข้างมีชื่อเสียงและโด่งดังมากๆในเบตงนะครับ และถ้าคุณมาถูกที่ถูกเวลาไม่ใช่ ถ้าคุณมาถูกหน้า ถูกเวลาครับ พื้นที่ตรงนี้ จะเต็มไปด้วยทะเลหมอกที่ทอดยาวออกไปไกลแสนไกลนะครับ แต่ในวันนี้ที่ผมมา ก็มีภูเขาที่สลับซับซ้อนสวยงามพอสมควร และก็มีพื้นกระจกเสียวๆให้เราเดินไปเดินมา ได้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันนะครับ นี่แหละครับ ภูเขาที่เราพูดถึง
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ฉากนี้อ่ะ
ที่นี่ชื่อว่า Skywalk ทะเลหมอกไอโอเวนะครับ ที่นี่ขับรถมาจอดด้านล่างนะครับ แล้วก็นั่งสองแถวขึ้นมาหรือว่าวินมอไซค์ ส่วนตัวแล้วเราแนะนำให้นั่งสองแถวนะครับ เพราะทางขึ้นมาค่อนข้างชันและก็โค้งคดเคี้ยว แต่ถ้าใครชอบความหวาดเสียวความตื่นเต้น แนะนำเป็นมอไซค์ครับ ทุกคนเคยได้ยินเรื่องอาบป่าไหมครับ เราเองก็คิดว่าสิ่งที่เราทำอยู่ มันก็คงเรียกว่าการอาบป่า การที่เราชอบเดินป่า หรือว่าการที่เราชอบต้นไม้ใหญ่ๆ ที่มันแผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงากับเราในช่วงเวลานั้น หัวใจเราพองโตมาก คล้ายว่าเรารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งกับต้นไม้เหล่านั้น ฟังดูอาจจะแปลกนะครับ แต่มันคือความสบายใจและบางอย่างที่เราเองก็บอกไม่ถูก มันคงเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเรากับต้นไม้ ซึ่ง ต้นไม้เหล่านี้ช่วยจัดการกับเรื่องของสิ่งต่างๆ ความคาดหวังที่มันฝังแน่นอยู่ในเมืองหลวงเหมือนกัน หลายๆทริปผมมักจะเดินทางเพียงคนเดียว แล้วก็ไปพบเจอผู้คนมากมาย แต่ครั้งนี้ ผมมีใครอีกคนเดินทางไปด้วย ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆ มีคนคอยให้คำปรึกษา คอยให้คำแนะนำ มันคือความวางใจสบายใจที่เราหันไปเจอใคร และนี่คือความสัมพันธ์ที่ดีของเรา ที่มันเกิดขึ้นแล้ว ความสัมพันธ์มันมีพลังงานมากกว่าที่เราคิดอีกนะ การที่เรารู้จักคุณป้าข้างบ้าน แล้ววันหนึ่งเราไปตลาดแล้วเราเอาแตงโมมาฝากคุณป้า โดยที่เราไม่ได้คิดว่าเราต้องการสิ่งตอบแทนใดๆ แต่อาทิตย์ถัดมาเราก็ได้กุ้งตัวโตๆจากการที่ครอบครัวคุณป้าไปเที่ยวทะเลมา มันรู้สึกดีมากๆเลย สุดท้ายมนุษย์อย่างเราๆก็ถูกสร้างมาเพื่ออยู่ร่วมกันกับคนอื่น และผมเองก็โชคดีที่ได้มีความสัมพันธ์ในรูปแบบของความสบายใจ ความสุขของผมเองก็ประกอบไปด้วยความสบายใจและความเข้าใจ ความหวังดีให้แก่กันและกัน ขอบคุณนะครับ วินเทนบู เพราะช่วงเวลาเปลี่ยนทำให้เราเศร้า แต่เราจะก้าวข้ามผ่านไปด้วยกันนะครับ